สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาลหวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะนี่คือรายการตรีเพชรเกร็ดทำกินนะครับ วันนี้คงจะต้องพูดถึงเรื่องว่าจะทำมาหากินอะไรดี จริงๆแล้วเนี่ยนะคะในเพจที่เขาให้มาเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องความเอ่อ อะไรล่ะ smart job เนี่ยนะคะเขาพูดถึงเรื่องอาชีพหลังเกษียณ แต่พออ่านแล้วบอกเอ๊ะมันไม่จำเป็นต้องใช้หลังเกษียณนะ เอาเป็นว่าในช่วงโควิดเนี่ย ถ้าเคยใครอยากจะทำอาชีพอะไรที่เป็นอาชีพเสริม ที่จะทำให้มีรายได้นะครับเผื่อบางคนตกงานบางคนมีงานแต่ว่าเงินเดือนลดลงบางคนนั้นทำมาหากินรายได้ลดลง ลองมาฟังตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าหลายคนเมื่อถึงวัยเกษียณคงอยากใช้เวลากับการหยุดพักผ่อนจากการทำงานหนักมาตลอดชีวิต อันนี้พูดถึงคนแก่นะ แต่สำหรับคนหนุ่มคนสาวเนี่ยนะครับ ยังไงยังไงก็ยังต้องทำต่อไป สิ่งที่น่ากลัวจำไว้นะคะ ถ้าเราเกษียณแล้ว เงินหมดแต่ยังไม่ตายเนี่ยอันตรายนะจะบอกให้ ยิ่งสมัยนี้บางคนนะคะเกษียณไม่มีเงินบำนาญที่จะกินรายเดือน ได้เงินบำเหน็จมาเป็นก้อน แล้วก็ต้องมาบริหารเงินบำเหน็จอันนั้นให้อยู่ให้ได้ตามอายุที่จะยืน เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยนะคะเขาก็คิดว่า เฮ้ยถึงแม้ว่าจะเกษียณแล้วจากงานใดงานหนึ่ง ทำยังไงให้ได้ทำงานต่อไป ขอยกตัวอย่างตัวเองนี่เลยนะคะ แม้ว่าจะมีเงินเก็บแค่ไหนก็ตามตอนนี้สิ่งที่อาจารย์เสรีกลัวที่สุดคือ กลัวเป็นมนุษย์ไม่มีรายได้ค่ะ กลัวมาก คือมีใจอยู่อย่างหนึ่งไม่อยากจะไปเอาเงินเก็บมาใช้ คืออยากจะยืดเวลาในการหาเงินมาเพิ่มเนี่ยให้นานที่สุดที่จะนานได้ ซึ่งก็ไม่รู้จะได้ถึงปีไหนนะคะ ตอนนี้เจ็ดสิบสามแล้ว จะลองดูซิจะหารายได้ได้จนถึงเจ็ดสิบห้าไหม ถ้าเกินเจ็ดสิบห้าแล้วจะหาต่อไปได้ถึงแปดสิบไหม เพราะถ้าเรายังเป็นมนุษย์มีรายได้อยู่เนี่ยนะคะการจะไปดึงเอาเงินเก็บมาใช้เนี่ยมันก็ยังไม่มีความจำเป็น แต่วันใดก็ตาม ที่เราไม่มีรายได้แล้ว วันนั้น เราต้องเป็นการดึงเงินเก็บมาใช้ คนที่เก็บเอาไว้เยอะ เมื่อไม่มีรายได้แล้วอาจจะได้ดอกเบี้ย เอามาใช้พอ แต่อย่าลืมนะตอนนี้ดอกเบี้ยถูกมากนะคิดง่ายๆที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ถ้าเรามีเงินฝากล้านหนึ่งเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือหมื่นเดียวนะคะ ถ้ามีเงินฝากสิบล้าน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือแสนหนึ่งนะคะ แสนหนึ่งเนี่ยสำหรับคนบางคนที่เคยมีชีวิตอยู่ตอนหาเงินได้ ไม่พอใช้หรอกค่ะเดือนละเดือนละไม่ถึงหมื่นเนี่ย เอาหนึ่งแสนหารสิบสองเนี่ยเดือนหนึ่งไม่ถึงหมื่น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีเงินเก็บ น้อย กินดอกไม่ได้ต้องไปดึงเงินต้นมา แล้วพอเราดึงต้นไปเรื่อยๆแล้วอายุมันยืนอ่ะ มันไม่ตายอ่ะ แต่รายได้นั้นไม่มีแล้ว ยันทุกวันนี้อายุเจ็ดสิบสามไม่ยอมหยุดค่ะ เพราะกลัวจะเป็นมนุษย์ไม่มีเงินเดือนค่ะ ไม่อยากเป็นมนุษย์ไม่มีรายได้ค่ะ ยังอยากจะมีรายได้เพื่อใช้รายได้ที่หาใหม่ไปเรื่อยๆ ให้เงินที่เก็บเอาไว้นั้นยังเก็บอยู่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 ต่อไป นะ แล้วถ้าเก็บได้เยอะๆ ถึงเวลาที่จำเป็นจะต้องหยุดทำงาน ก็หวังว่าดอกเบี้ยดอกออนที่ได้มานั้นมันเพียงพอที่จะดำรงชีพอยู่ได้ แต่มาดูนะคะในเพจนี้เขาชื่อ Smart Job นะคะ เขาบอกว่ามีผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยที่แม้เกษียณแล้ว ยังไม่อยากจะหยุดทำงาน ยังมีไฟที่จะออกไปทำสิ่งที่ตัวเองรักนี่แหละค่ะคนนี้เลยล่ะค่ะ ถ้าจะพูดถึงเกษียณก็เกษียณมาสิบสามปีแล้วค่ะ แต่บังเอิญไม่เคยเกษียณไงคะเลยเลยเลยแทบจะจำไม่ได้ว่าตัวเองเกษียณมานานเท่าไหร่ แต่ถ้าดูอายุอานามก็แปลว่าถ้าเกิดเป็นข้าราชการก็เกษียณมาสิบสามปีแล้ว แต่ไฟยังมีอยู่รายการวิทยุยังจัดรายการโทรทัศน์ยังจัดหนังสือยังสอนเป็นที่ปรึกษาบริษัทยังคงมี ทั้งหมดเหล่านี้ คือการที่ยังเป็นมนุษย์ที่มีรายได้นะครับ เขาบอกว่า เพื่อชีวิตจะได้ไม่เงียบเหงาอ่ะอันนั้นก็สาเหตุหนึ่ง นะครับไปเจอเจอผู้คน ไปสอนหนังสือก็เจอนักศึกษา ไปประชุมก็เจอกับเพื่อนร่วมงาน ไปทำรายการวิทยุโทรทัศน์ก็ จะเจอคนที่อยู่ในวงการอ่ะมันก็ไม่เหงา แต่นอกจากไม่เหงาเนี่ยอาจารย์เสรีได้พูดไปแล้วนะสิ่งหนึ่งคือไม่อยากเป็นมนุษย์ไร้รายได้ อยากจะเป็นมนุษย์มีรายได้ตลอดไป แถมยังคงหารายได้เห็นไหมเขาพูดเหมือนที่อาจารย์เสรีพูดเลย คือนอกจากไม่เหงาแล้วยังมีรายได้ แบ่งเบาภาระลูกหลานอีกทาง อย่าไปใช้คำว่าแบ่งเบาเลยค่ะ ขอใช้คำนี้ได้ไหม พึ่งตัวเองได้โดยไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลาน คือเวลานี้เราต้องรู้นะคะว่า ลูกหลานเราเนี่ยจะอยู่ให้รอดแต่ละเดือนแต่ละเดือนที่เรียกว่าเดือนชนเดือนเนี่ย มันไม่ง่ายแล้ว ค่าครองชีพสมัยนี้มันสูงมาก ดังนั้น พ่อแม่ที่ยังคงหวังว่าเมื่อแก่เฒ่าแล้วลูกเต้าจะดูแลนั้นเนี่ย ถ้าสามารถเปลี่ยนความคิดสมัยว่า แม้ว่าจะแก่แล้วจะดูแลตัวเองได้โดยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับลูกหลานเนี่ยจะดีมาก การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ นะครับ มีบ้านให้เขาเช่า หรือการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ ในบริษัทที่มั่นคงแข็งแรง แต่เราไม่ได้คิดจะไปลงทุนในแง่เอาไปขายนะครับ เอาเป็นว่าให้กินเงินไอ้ ผลกำไรในแต่ละปีแต่ละปีให้พออยู่ได้อะไรทำนองเหล่านี้นะคะ วันนี้ กระปุก ดอท คอม ขอรวบรวมอาชีพวัยเกษียณที่น่าสนใจมาทำแก้เหงาเพิ่มรายได้เสริม มาฝากคนวัยเกษียณ กระปุก ดอท คอม เขาบอกว่าเขาฝากคนวัยเกษียณ แต่อาจารย์เสรีอ่านแล้วต้องบอกได้เลยว่า ไม่ใช่เพียงแค่คนแก่เกษียณ คนที่ตกงาน คนที่รายได้จากเงินเดือนน้อย ต้องการมีรายได้เสริมฟังไว้เลยนะคะยี่สิบอาชีพนี้ ท่านทำอะไรได้บ้าง ข้อแรก ทำขนมขาย นะครับ ปกติแล้วมีบางคนอาจจะชอบเข้าครัวชอบทำอาหาร หรืออาจจะเป็นคนที่ทำอะไรให้คนกินแล้วคนเขาบอกว่าอร่อย นะครับ ถ้าเราเคยทำให้คนกิน แล้วคนชมเขาว่าเราทำอร่อย เราทำขนมอะไรอร่อยบ้างล่ะ ก็ลองทำขนมอันนั้นขายสินะคะ เริ่มต้นนั้นก็ไม่ต้องขายที่ไหนล่ะค่ะถ้าอยู่ในหมู่บ้าน ขายในหมู่บ้านก่อน นะตั้งกรุ๊ปไลน์ขึ้นมา แล้วก็โฆษณาไปในหมู่บ้านนั่นแหละ หลังจากที่ขายในหมู่บ้านได้แล้วมีคนนิยมชมชื่นก็กระจายขยายออกไป อันนี้ก็คืออาชีพแรกเลยนะคะทำขนมขายค่ะ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
เรากลุ่มตรีเพชร ในโลกที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงในเสี้ยววินาที ทุกชีวิตมีเป้าหมายที่ต่างกัน แต่เราเชื่อในสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน เชื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกใบนี้ ด้วยศักยภาพของคนในกลุ่มเรา กลุ่มตรีเพชร พลังของคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นจริงได้
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่ แคลเซียมสูง สูงจริงๆ ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ อืม
เรากลุ่มตรีเพชร ในโลกที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงในเสี้ยววินาที ทุกชีวิตมีเป้าหมายที่ต่างกัน แต่เราเชื่อในสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน เชื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกใบนี้ ด้วยศักยภาพของคนในกลุ่มเรา กลุ่มตรีเพชร พลังของคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นจริงได้
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาลหวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
ทีนี้พูดถึงการทำขนมขายนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าอ้าว ก็ทำไม่เป็นอะทำยังไงขอบอกเลยนะคะ เปิด YouTube ค่ะ อาจารย์เสรีรู้จักคนบางคนที่ไม่เคยทำขนมขายเลย แต่เรื่องจากว่าต้องการอยากจะมีรายได้ เขาเปิด YouTube ค่ะ แล้วก็ทำไปแล้วก็ชิมไป ทั้งขนมไทยอย่างเช่นตะโก้ นะครับทั้งขนมฝรั่งอย่างเช่นพวกเค้กพวกคุกกี้ เขาเปิด YouTube แล้วทำตาม YouTube คุณเชื่อไหมคะ ว่าเขาขายได้ค่ะ อยู่ที่รสมือ อยู่ที่ลิ้นที่มีความสามารถในการชิมให้อร่อย เพราะฉะนั้น เวลาพูดถึงข้อนี้อย่าให้มีใครมาพูดบอกว่าแม่ก็ไม่เคยทำขนมอ่ะทำขนมไม่เป็นน่ะ ลองเข้าไปใน YouTube สิคะ แล้วก็ดูว่าเขามีวิดีโอให้ดู มีคนที่เขาทำเป็นมันแนะนำส่วนผสมวิธีการทำเป็นขั้นเป็นตอน เราอาจจะไม่ได้ทำเหมือนเขาเป๊ะแต่ลองทำตามเขาก่อน จากนั้นก็อาศัยรสมือเราอาศัยลิ้นเราในการชิมแล้วก็ให้ได้รสชาติตามที่ต้องการ คือการทำอาหารเนี่ยนะคะ มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทำเป็นมาก่อน มันอยู่ที่เราลองทำอาจารย์เสรีเป็นคนที่เรียนรู้การทำอาหารมาจากแม่ แต่หลายอย่างที่อาจารย์เสรีทำได้แม่ยังไม่เคยทำ แต่เราใช้วิธีเวลาไปกินอาหารเนี่ยนะคะ พอเราอะไรใส่ปากเข้าไปเนี่ยเราก็จะใคร่ครวญนะคะ เอาลิ้นแตะอาหารแล้วก็ทำลิ้น เงี้ยนะครับแล้วก็เอ๊ะอันนี้น่าจะมีน้ำมะขามอันนี้น่าจะมีมะนาวอันนี้น่าจะมีน้ำตาลอันนี้น่าจะน่าจะน่าจะ แล้วก็มาลองดู ลองจนกระทั่งในที่สุดเราได้สูตรที่อร่อย ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรง กับคนที่เขาเป็นเจ้าของตำรับดั้งเดิมหรือว่าที่เขาทำกันอ่ะอย่างสมมตินะ คนทำข้าวซอยเนี่ย คนที่เขาทำข้าวซอยมาเป็นสามชั่วโคตรนะย่า มาแม่แล้วก็มาตัวเองเนี่ยนะคะเขาอาจจะมีสูตรของเขา แต่พอเราเองอยากทำข้าวซอย เราอาจจะลองทำด้วยวิธีการของเราใช้น้ำพริกแบบไหนใส่อะไรยังไงบ้าง แล้วมันอร่อยขึ้นมาเนี่ย เวลาเราไปพูดกันกับคนที่เขาเคยทำมาสามชั่วโคตรเนี่ยนะคะ เรากับเขาอาจจะสูตรไม่เหมือนกันเลยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว อย่าไปคิดว่าเฮ้ย รสชาติเราไม่เหมือนเขา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่เป็นไปตามราเขา มันไม่เหมือนแต่มันอร่อยไหมล่ะ ถ้ามันไม่เหมือนแต่มันอร่อยเราถือเป็นสูตรของเราเลยด้วยซ้ำไป อันนี้อาชีพที่หนึ่งนะคะ อาชีพที่สองอันนี้คนหนุ่มสาวควรทำ แต่คนแก่เนี่ยอาจารย์เสรีไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ ขับรถรับส่งผู้สูงอายุไปโรงพยาบาล อายุเยอะเนี่ยนะครับประสาทมันไม่ไวเหมือนกับเด็กๆนะคะ เกิดอะไรขึ้นมาจะเหยียบเบรกจะหักซ้ายจะหักขวาเนี่ย มันค่อนข้างจะอันตราย แล้วผู้สูงอายุที่ไปโรงพยาบาลนั้นเนี่ย บางทีเขาก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องพยุงต้องนู่นตั้งนี่ ทีนี้คนแก่วัยเกษียณเนี่ยนะคะ ลำพังตัวเองก็ยากลำบากแล้วต้องไปพยุงคนอื่นอีกนี่มันยิ่งยากลำบากไปใหญ่เลย ดังนั้นถ้าถามว่าข้อนี้ อาจารย์เสรีแนะนำไหมสำหรับคนสูงอายุต้องขอบอกว่าไม่แนะนำแต่สำหรับหนุ่มสาวขอแนะนำเลยค่ะ นะครับทำไมถึงแนะนำคะเพราะจริงๆเวลานี้นะคะมันก็จะมี ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนที่ต้องไปโรงพยาบาลตามเวลาที่หมอนัด แต่เวลาที่หมอนัดบางครั้งลูกหลานไม่ว่างค่ะ ลูกหลานทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน ปรากฏว่ามีนัดมีหมายในการจะพบลูกค้าในการจะประชุมที่บริษัทเจ้านายเรียกพบ มันตรงกับเวลาที่คุณย่าคุณยายคุณปู่คุณตาจะต้องไปโรงพยาบาล กรณีอย่างนี้ก็อาจจะสามารถจ้างคนเนี่ยที่ทำหน้าที่นี้ แต่การที่เราทำประจำเนี่ยจะทำให้เกิดภาพลักษณ์ดีว่าถ้าจะเอาคนแก่ไปโรงพยาบาลต้องคนนี้เลย นายคนนี้นะนายกอไก่นายขอไข่คนนี้ เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญมีความรู้มีความเข้าใจในการที่จะพาผู้หลักผู้ใหญ่ที่นั่งรถเข็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใช้ไม้เท้า ในการที่จะไปโรงพยาบาลอย่างนี้เป็นต้นนะคะอ่ะ เพราะฉะนั้นรถรับส่ง อย่างตอนนี้อาจารย์เสรีไม่มีคนขับรถนะคะ เพราะว่าคนขับรถเนี่ย เขาลาออกไปทำธุรกิจส่วนตัว ตอนนี้ก็ได้เลขาได้หลานสาวมาขับ แต่ก็ให้ขับเฉพาะในกรุงเทพแต่อาจารย์เสรีต้องไปสอนหนังสือต่างจังหวัด ตอนนี้ก็ต้องหาคนนะคะที่จะจ้างในวันที่ต้องไปต่างจังหวัด โชคดีว่าตอนนี้ ก็มีบริษัทที่เขาเป็นแบบนี้ ก็คือ เราเช่ารถเขาพร้อมคนขับนะคะเสียค่าใช้จ่ายเป็นค่าเช่ารถค่าคนขับแล้วก็ค่าน้ำมันนะคะ เราก็จ้างเฉพาะวันที่ เราจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัด เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นอาชีพรับส่งเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะ เขาบอกว่าคนที่จะทำอาชีพนี้ <coughs> หนึ่งต้องมีใบขับขี่อันนี้แน่นอน ต้องขับรถเป็นอันนี้แน่นอน ใช้สมาร์ทโฟนได้ข้อนี้ เลขาที่ขับให้อาจารย์เสรีอยู่เนี่ยมีปัญหาข้อนี้ เธอเปิด Google Map ไม่เป็นเธอเปิด จี พี เอส ไม่เป็น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปที่ไหน ที่ไม่คุ้นเคยเธอไปไม่ได้ โชคดีอาจารย์เสรีใช้เป็น ก็เลยบอกอ้าว เดี๋ยวเปิดไป ตามไปเดี๋ยวก็ก็บอกเองตรงไปเท่านั้นกิโล ถึงท่านี้เมตรเลี้ยวซ้าย อ่ะถึงท่านั้นเลี้ยวขวาถึงนั้นตรงไปอีกแปดกิโล เราก็ใช้ตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าจะไปรับจ้างขับรถเนี่ย เรื่องของการใช้ <coughs> จี พี เอส เป็นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าที่ที่เราไม่ไปเนี่ยเราต้องปักหมุดได้นะครับ จะทำอาชีพรับส่งของหรือส่งอาหารก็ไม่เลวมีรายได้ดีมากเพราะตอนนี้เป็นยุคที่คนสั่งอาหารและซื้ออาหารออนไลน์มากขึ้นเห็นไหมครับอันนี้ถึงบอกว่า หนุ่มสาวได้เลย ตอนนี้คนสั่งซื้อของเยอะ คนสั่งซื้ออาหารเยอะนะครับ แต่เขาบอกว่าที่เขาแนะนำว่า ให้ไปขับรถพาผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุไปโรงพยาบาลเนี่ยเพราะอาชีพนี้ลูกค้ารอใช้บริการจำนวนไม่น้อย <coughs> คือลูกหลานที่ไม่สามารถพาปู่ย่าตายายไปโรงพยาบาลได้เนี่ย การจะให้คนอื่นไปเนี่ยมันจะต้องมั่นใจว่าไว้ใจได้ ดังนั้นแทนที่เขาจะใช้แท็กซี่ หากมีใครสักคนหนึ่ง ที่ได้รับการฝึกฝนในการจะรับส่งคนแก่รับส่งคนป่วยรับส่งคนพิการรับส่งคนแก่ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ถ้ามีภาพลักษณ์ชื่อเสียงดีตรงนี้เป็นที่รับรู้กันว่ามีความเชี่ยวชาญดูแลคนแก่เป็นอย่างดีรู้วิธีการในการที่จะ handle คนแก่ที่ ทุพพลภาคหรืออะไรต่างๆรับรองงานตรึมค่ะ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
เรากลุ่มตรีเพชร ในโลกที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงในเสี้ยววินาที ทุกชีวิตมีเป้าหมายที่ต่างกัน แต่เราเชื่อในสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน เชื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกใบนี้ ด้วยศักยภาพของคนในกลุ่มเรา กลุ่มตรีเพชร พลังของคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นจริงได้
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆ ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ อืม
เรากลุ่มตรีเพชร ในโลกที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงในเสี้ยววินาที ทุกชีวิตมีเป้าหมายที่ต่างกัน แต่เราเชื่อในสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน เชื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกใบนี้ ด้วยศักยภาพของคนในกลุ่มเรา กลุ่มตรีเพชร พลังของคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นจริงได้
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาลหวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
พูดถึงอาชีพขับรถนะคะ ถ้าทำดีๆ คุณจะได้งานประจำค่ะ เพราะคนแก่ส่วนใหญ่เป็นโรคที่เราเรียกว่าโรคเรื้อรัง ภาษาอังกฤษเรียกว่า chronic disease ก็คือเป็นโรคที่รักษาไม่หาย เป็นโรคที่ต้องควบคุมไปจนตาย เช่นเบาหวาน ความดัน หัวใจ พวกนี้เป็น chronic นะฮะ เป็น chronic disease เป็นโรคที่เป็นแล้วไม่หาย เพราะฉะนั้นหมอจะนัดเป็นระยะระยะ เช่นถ้าเป็นเบาหวานหมอจะนัดไปตรวจน้ำตาล ถ้าเป็นความดันหมอจะวัดไปตรวจความดันนะครับ ซึ่งจะเป็นระยะระยะ ถ้าเราดูแลดีบริการดี เขาก็จะจ้างเราตลอดไป ดังนั้นงานแทนที่จะเป็นงานฟรีแลนซ์ มันจะมีหน้าตาเหมือนงานประจำเลยค่ะ เพราะว่าได้ลูกค้าที่ต้องการให้เราดูแลเรื่องนี้ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยได้เอถ้าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยได้สักสามรายนะครับเอ่อเป็นวันจันทร์บ้างวันพุธบ้างวันศุกร์บ้าง ก็น่าจะอยู่ได้แล้ว มีการมีรายได้เสริมตรงนี้นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับหนุ่มสาวที่จะดูแลคนแก่ไปโรงพยาบาลค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ